สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สามารถเป็นเมนูสร้างรายได้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ สามารถทำกินทำขายได้ค่ะ อันนี้ย่างเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ก็จะใช้เป็นเนื้อหมูบดนะคะ ผสมมันค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ หนึ่งถ้วย อันนี้เป็นซอสปรุงรสนะคะ สองช้อนโต๊ะ กระเทียมสับค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสหอยนางรมค่ะ อันนี้ผงปรุงรสหมูนะคะ รากผักชีค่ะ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวจะมีพริกไทยดำอีกนะคะ กำลังโขลกอยู่ค่ะ และนี่ก็เป็นวุ้นเส้นนะคะ ใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะคะ หนึ่งกิโลเหมือนกันค่ะ เราจะมาผสมเนื้อหมูกับเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องขยำเยอะนะคะ เอาแค่พอเข้ากันค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ พริกไทยที่โขลกค่ะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ขยำเท่านี้พอละค่ะ สำหรับข้าวสวยนะคะ เราต้องขยำก่อนนะคะ ก่อนที่ผสมลงไปค่ะ ผสมได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาใส่วุ้นเส้นกันค่ะ แบ่งผสมทีละครึ่งก็ได้นะคะ จะได้ทั่วถึงค่ะ ใช้เวลาขยำนิดนึงนะคะ วุ้นเส้นถ้ายาวไปก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ ขยำให้เนื้อหมูแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เข้ากับวุ้นเส้นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มยัดไส้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้จะใช้เป็นแบบยัดมือแบบนี้นะคะ ไส้หมูก็ใช้ประมาณ สามเม็ดครึ่งนะคะ เป็นไส้หมูหมักเกลือค่ะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ จะได้ใส่ง่ายๆนะคะ ถ้าใครไม่มีที่ใส่แบบนี้นะคะ ไม่มีกรวยแบบนี้ก็ใช้เป็นขวดน้ำค่ะ ตัดเอานะคะ เหมือนที่พี่เคยทำให้ดูคลิปก่อนหน้านะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ไปจนสุดไส้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนมัดเลยค่ะ ตอนนี้ยัดไส้ไปเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ มาดูการมัดกันนะคะ ผูกหัวไว้ด้านหนึ่งก่อนนะคะ เหลืออีกด้านหนึ่งไว้ค่ะ เผื่อเราจะไล่อากาศที่เหลือข้างในออกนะคะ นี่นะคะ ผูกเสร็จหนึ่งท่อนค่ะ เราก็จะไล่อากาศออกไปนะคะ รูดไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าถึงท่อนสุดท้ายนะคะ ถ้าเหลือไส้อยู่ก็ใช้เป็นขอดปมเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้ด้ายนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาไปผึ่งนะคะ ของวันนี้ของพี่จะเอาไปผึ่งแดดนะคะ ใช้เป็นกระด้งหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่มันมีรูระบายนะคะ เอาถาดรองด้านล่างด้วยค่ะ ถ้าผึ่งแดดก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะของพี่จะผึ่งแดดนะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ กลับด้านด้วยนะคะ ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ผิวก็จะแห้งประมาณนี้ค่ะ กลับด้านอีกด้านหนึ่งขึ้นนะคะ ให้แห้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็เก็บได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะย่างก็ย่างได้เลยค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วไม่ชอบเปรี้ยวย่างได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากทานแบบเปรี้ยวๆก็เอาไว้ข้างนอกตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนค่ะ วันต่อไปก็สามารถทอดหรือย่างได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่ก็เก็บมาแล้วค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตัดออกแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้เก็บง่ายๆนะคะ ของพี่วันนี้จะใส่ตู้เย็นเลยนะคะ เก็บไว้ได้หลายวันนะคะ จะเปรี้ยวช้านิดนึงค่ะ ถ้าเอาไว้ข้างนอกตู้เย็นหนึ่งคืน พรุ่งนี้เปรี้ยวเลยนะคะ พี่ก็จะแพ็คแบบนี้ไว้เลยค่ะ ใส่ถุงซิปไว้นะคะ ไว้ในตู้เย็นค่ะ ยังไม่เปรี้ยวนะคะวันนี้ เวลาตัดก็เอาเศษด้ายออกให้หมดนะคะ อันนี้ส่วนที่เหลือนะคะ พี่ก็จะเอาย่างเลยค่ะวันนี้นะคะ จะทานแบบไม่เปรี้ยวค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ย่างเสร็จพร้อมทานเลยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ไส้กรอกวุ้นเส้นอร่อยๆทำกันง่ายๆค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ถ้าดูจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ